อ่ะจุงกะครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC อู่ช่างเทคนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้า DC70 ครับผม รถคนดังครับนี่พามาชมอ่ะสวัสดีครับผม นี่ ของแท้ครับผม คนดัง นี่ <laughs> เดี๋ยวมาชมกันนะครับผม ปัญหามากมายรถเก่านะครับ
ปัญหามากมาย ซ่อมทั้งคันครับผม
รถเดิมซ่อมทั้งคันนะครับผมคันนี้ เดิมทุกจุดครับผม เดิมยันหัวอัดจระบีนะครับคันนี้
เดิมยันลูกปืนออกจากศูนย์หรือมั้งผมว่า
นี่ลูกปืนศูนย์เจ้าของว่าลูกปืนศูนย์เลยครับผม
โอ้
เดี๋ยวมาชมกันว่าช่างเขาจะตีออกได้ไหม ตัวนี้เป็นรถเลือเดิมนะครับผมนี่เปลี่ยนแกนเปลี่ยนลูกปืนรอเรียบร้อยแล้ว
ดูแต่ว่าโรลเลอร์12ลูกน่ะ แกะจะเริ่มแกะ
เอา ไปโยทำไมโยทำไม
ก็ไม่ออกหรอก
ออกนี่มาแล้ว ช่างติจัดให้นะครับผม
ไปโจซะนะ
มาแน่นอนไปโยสันตัว
ตก ไปโจซะมันไป ลูกปืน12ลูกอะช่างติ เพื่อนจะระบิดแค่2ลูกอะ 2ลูกอะ
เพื่อนจะมีสองลูก
อีก 10ลูกนี้แห้งกริบไงเดิมเดิมแห้งกริบ
อ่ะ เสร็จตาบอกว่าเดิมๆนะครับผมแห้งกริบ 10ลูกนะครับ
กริบ
มาแล้ว
อะไรเราไป
มัน สีพวยนะครับผมตามคำร่ำลือ สีพวย <laughs> กินหมูครับ มาแล้ว
ไอ้แกนนั่นเหรอพี่เอาแกนนั้นต่อก่อนมั้ง นี่แกนเก่า
ตัวนี้ ไม่แนะนำให้เอาแก๊สลนออกนะครับผม
โอ้ยแม่งคอยพวกหูนี่ก็แก๊สเลย
นี่ขอเอาแก๊สลนออกไม่ออกครับผม ต้องใช้หินเจียอย่างเดียวนะครับผม
ไม่งั้นรูมเสียนะพี่เนาะ
รูมเสียแล้วก็เหล็ก มันบิดด้วยถ้าใช้แก๊สลน ใกล้จะออกแล้วครับ
ใช้ลูกหมูเอาได้
ตัวที่3
โอ้ย อันที่3มาแล้ว เย้ กินง่ายพูด
พูดจริง
เอ้ย
ลุง
ชึบ เรียบร้อยดีครับนอนออกมาแล้ว
อีของซ้ำนี่
เป็นได
<laughs> เป็นได
บ่ได้เฮ็ดแต่หมู่บ้าน
<laughs>
โอ้
นี่นะครับเสียตะงมมากี่วันแล้วนี่
โอ้ย
หลายวันแล้ว
3 วันไข่แตก
เลยไข่แตกนะครับผม
โอ้บ่ผ่านเลย
มาเจอช่างเปากับช่างติจัดครึ่งชั่วโมงครับผม ออกไปสามตัวแล้ว
เหลืออีกสอง
เหลืออีกสองครับผม
อีกสองจิ๊บจิ๊บ
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากงานหน่อยครับผม 0862596335 นะครับผม อู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ